วันนี้พูดถึงเรื่องแผน พลังงานเรื่องโครงสร้างเรื่องค่าไฟ เรื่องการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนเป็นแผนพัฒนาพลังงานทั้งหมดระยะยาว นะเมื่อระยะยาวก็ต้องมาดูว่าอันไหนที่มันจะเอามาจาก ต้นกำเนิดมาจากอะไร มันมีตั้งแต่น้ำมัน อะไรน้ำมันแล้วก็แก๊ส น้ำมันปาล์มขยะ อะไรเยอะแยะหมดแม้กระทั่งไอ้ลิกไนท์อะไรที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องมาดูให้มันชัดเจนขึ้นว่ามันทำแล้วมันจะมีผลเสียผลดียังไง มันควรจะต้องทำหรือไม่ทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องเป็นกติกา ในเรื่องของอะไร EIA SEA อยู่แล้วอะนะ ไม่ใช่คิดมาใหม่ได้โรงงานไฟฟ้าเนี่ยของเราไม่ได้คิด วันนี้เพียงเราปรับสัดส่วนการใช้พลังงานใหม่ว่าใช้จากน้ำมันใช้จากแก๊สเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็เรื่องของ การรับซื้อไฟฟ้าจากเดิม นะ เป็นอะไรล่ะ ฟิตอะเป็นระบบฟิตอะนะ ของเดิมมันราคาหนึ่งของใหม่อีกราคาหนึ่งคือมันต้องปรับให้เป็นไปตามสากลเขาอะนะ ข้อสำคัญผมให้นโยบายไปแล้วว่าก็ทำยังไงให้มันเกิดผลกระทบกับค่าไฟฟ้าให้น้อยที่สุดสิ่งสำคัญวันนี้ที่ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วว่า ในกรณีถ้าหากว่าเราใช้พลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน กับพลังงานไฟฟ้าทดแทนอะไรก็แล้วแต่ หนึ่งที่ท่านต้องยอมรับกันคือหนึ่งค่าไฟฟ้ามันต้องสูงขึ้น สูงขึ้นเพราะอะไรล่ะสูงขึ้นเพราะว่าอย่างเช่นท่านจะใช้น้ำมันปาล์มใช่ไหม ต้นทุนการใช้น้ำมันปาล์มกับใช้ของเดิมเนี่ยขึ้นมันใช้เพิ่ม2 เท่า ค่าปาล์มมันอาจจะทำให้ปาล์มดีละแต่ค่าผลิตมันจะสูงขึ้นวันนี้สิ่งที่ต้องอธิบายต่อไปก็คือว่าระบบกริดก็คือสายส่งไฟฟ้ามันได้มีการวางแผนการลงทุนล่วงหน้า5 ปี 10 ปี 20 ปีตามแผนถึง 2,500 อะไรนะ69มั้ง79มั้ง79นะมันต้องสอดคล้องในแผนตรงนี้นะสอดคล้องกับแผนรักพลังงานของโลกเขาด้วยนะเขากำหนดมาแล้วว่าภายในปีนั้นปีนี้ต้องลดกี่เปอร์เซ็นต์ 15% 20% เท่าไหร่มันต้องทำทั้งหมดนะอะไรความคุ้มค่าเพียงพอ นะไม่งั้นคือปัญหาเพราะฉะนั้นใครที่สร้างไปแล้วแล้วคิดจะขายไฟฟ้าทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันเกินความต้องการอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือต้องรอระยะต่อไปนะแล้วก็โรงไฟฟ้าเหล่านี้โรงไฟฟ้าพลังงานโรงไฟฟ้าทดแทนอะไรเหล่านี้ มันความเสถียรมันน้อย เรื่องกระทรวงทรัพย์เขาก็ทำหน้าที่ของเขาในเรื่องของทำ EA SEA ถ้ามันไม่ผ่าน มันก็ไม่ผ่านเข้าใจไหม เพราะนั้นต้องทำงานด้วยกันไม่มีความขัดแย้งนะครับก็เดี๋ยวต้องมาทบทวนมันเป็นยังไงล่ะมันทำไมถึงไม่ผ่าน หรือมันมีปัญหาตรงไหนในน้ำในทะเล นะ อะไรล่ะไปขัดขวางเส้นทางคมนาคมทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยต้องดูใหม่หมดอะนะ เข้าใจไหมเข้าใจยังเอาเรื่องอื่นเรื่องอะไรถอดยศอีกทีถามมันอยู่แค่นี้แหละทำไมมีผลกับใครแล้วใครจะเป็นอ่ะ โธ่ก็เดี๋ยวเขาก็เซ็นมา พอแล้ว